สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้มาตอกย้ำกันอีกรอบนะคะกับสบู่หน้าเงาก้อนนี้ค่ะ เพราะว่าอ๋อลองใช้ต่อเนื่องแล้วโอเคมากค่ะทุกคน สบู่มีกลิ่นหอมอ่อนๆ มีฟองฟูนุ่มละมุนสุดๆ อัดแน่นไปด้วยสารสกัดเกรดพรีเมียมของดอกแมกโนเลีย แบเบอรี่ กลูตาไทโอน วิตามิน บี สาม วิตามิน ซี และวิตามิน อี ใครที่มีปัญหาฝ้าและสิวอุดตันควรฟอกเน้นจุดที่มีปัญหาและฟอกทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีแล้วล้างออก แต่ถ้าผิวหน้าดีอยู่แล้วอยากเพิ่มความขาวใสฟอกทิ้งไว้ สามถึงห้า นาที เหมือนการมาสก์หน้าหลังจากนั้นล้างออกตามปกติได้เลยค่ะ ใครที่เป็นกังวลไม่ต้องห่วงปลอดภัยไม่มีสารอันตรายทุกชนิด ผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี ควบคุมตั้งแต่ค่าน้ำผิวบอบบางแพ้ง่ายใช้ได้ แม้แต่คนท้องก็ใช้ได้ค่ะ สาวๆคนไหนอยากผิวหน้าใสเด้งฉ่ำออร่าได้ขนาดนี้ต้องสบู่หน้าเงาก้อนนี้เท่านั้นนะ